ขณะนี้สายตาทั่วโลกต่างจับจ้องไปที่สงครามรัเสเซียยูเครนที่เพิ่มทวีความหุนแหงขึ้นไปอีกคั้นหนึ่งโดยเฉพาะจุดเปลี่ยนที่สําคัญหลังจากที่ขั่วข้ามทะเลที่เชื่อมต้อนระวังแคว้นครเมียกับรัเสเซียที่ถูกโจมตีรัเสเซียได้เปิดการซืบส่วนสอบส่วนจากเหตุการณ์ที่มีรถบรรทุกคันหนึ่งขณะที่กําลังแล่นผ่านขั้วเชื่อมต้อนระวังแคนครเมียและรัเสเซียได้เกิดระเบิดขึ้น และได้สร้างความเสียหายอย่างนักให้แก่ขวดังกก่าทางด้านประธานาธิบดีเวลาดิเมียร์ปูตินได้แถลงว่าเหตุการณ์ดังกก่าวบ่แมนเพียงอุบัติเหตุทั่วไปแต่เป็นการก่อการฆ้าของน่วยโพิเศษของยูเครนหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นที่ขว้ข้ามทะเลประธานาธิบดีเวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้สร้างให้เปิดปฏิบัติการยิงขีปนาวุธหลายกว่าแ0ลสก ถล่มนครหลวงเคียบและเมืองอื่ๆอีกหลายเมืองทั่วประเทศอย่างหนักเพื่อเป็นการตอบโต้ถือได้ว่าเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธนักที่สุดนับตั้งแต่ที่ทางรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการทางการทหารกับยูเครนในวันที่เซซีกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยทางการยูเครนรายงานา่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียในครั้งนี้เกิดใ,ให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย19คนและบาดเจ็บอีกจำนวนหลวงหลาย โดยโฆษกกระทรวงป้องกันประเทศยูเครนรายงานว่ารัเสเซียได้ยิงขีปนาวุธทางมด8ป13ลูกถล่มนครเคียบและหลายเมืองทั่วประเทศแต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสามารถยิงสกัดได้ถึง43ลูกและสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานโดยอ้างข้อมูลจากกระทรวงการตั้งประเทศของเยอรมันว่าสำนักงานกงสุลของเยอรมันที่ยูเน่ในนครหลวงเคียบได้รับความเสียหายจากขีปนาวุธ ยังบ่มีแรงงานผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในจุดนี้ส่วนการโจมตีที่มุ่งเป้าไปยังเมืองคาคีฟซึ่งเป็นเมืองแญ่อันดับสองของประเทศยูเครนนั้ได้ให้ประชาชนต้องไปลบภัยที่สถานีรถไฟใต้ดินนอกจากนี้ยังให้ให้ระบบไฟฟ้าและน้ำป่าป่าชสงานบาัไดหลังจากทืกขีปนอาวุธโจมตีหลายครั้งประธานาธิบดียูเครนวลาดิมีเซเลนสกีระบุว่า รัเสเซียตั้งเป้าโจมตีด้านโครงร่างพื้นฐานของจูเพนเนื่องจากต้องการสร้างความวุ่นวายซับสนกลโหลในให้แก่ประชสาชสนโดยการโจมตีของรัเสเซียได้สร้างความเสียหายให้แก่โครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูประโภคถึง11แห่งใน8แแคว้นทั่วประเทศผู้นำหลายประเทศในยุโรปก็ได้ออกมาแถลงว่าการโจมตีของรัเสเซียถือว่าเป็นความป่าเทือนและผู้นำกุ้ม g ีเจรเกมที่จะเปิดประสมสุขเสริอ และผู้นำยูเครนก็จะมีการก้าวสูทท่ทอลกระพลพลานระบบวิดีโอคอนเฟน็์ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแถลงการยืนยันการโจมตีข้างล่าสุดน้วาเป็นการตอบโต้การก่อการให้ของอยูเครนและยังเตือนอยูเครนอีกวา่ายูเครนจะต้องพบกับการตอบโต้ย่างหนักถ้ายังเดินหน้าก่อการให้ในดินแดนของรัสเซียแต่ทางด้านประธานาธิบดียูเครนก็ออกมาประกาศวา่ายูเครนจะบุมีทางยอมจำนน ต่ความพยายามคุมคู่คูกข,ขามของรัสเซียเป็นอันคาดหลังจากวันเสาร์ที่ผ่านมาหัวเคิดที่เสื่อมต่อระว่างแคนไคเมียกับรัสเซียตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีเหตุให้มีผู้เสียสชีวิตสาคนและยังให้ได้ขวดดังกาวได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยภาพจากกองมุจอนปิดได้บันทึกภาพขณะที่รถบรรทุกคันหนึ่งกำลังแล่นผ่านมาแล้วเกิดระเบิดขึ้น เหตุให้แห่งระเบิดสร้างความเสียหายแกนลถไฟที่บรรทุกดํามันเกิดไฟลุกไหมในขณะที่ขั้วบางส่วนหักลงมาการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในครั้งนี้ต้องเห็นให้ผู้นำรัสเซียลงนามคําสั่งยกระดับการทักษาความปลอดภัยขั้วดังกล่าวและยังสร้างให้มีการคุ้มกันระบบสาธารณูุโภคย่างเ้มนวดโดยทางรัสเซียปักใจเ่อว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการจุดสนวนระเบิดที่ติดไว้กับรถบรรทุกโดยประธานคณะกรรมการสืบสวนแห่งชาติของรัสเซียได้เปิดเผยว่ารถบรรทุกขันดังกล่าวได้แล่นผ่านหลายประเทศตั้งแต่บัลกเรียจอร์เจียอาร์เมเนียจนมาถึงประเทศรัสเซียโดยมีพลเหือนชาวรัสเซียและต้าประเทศมีส่วนหูเห็นและให้การช่วยเหลือในการก่อเหตุในครั้งนี้แต่ในอีกด้านหนึ่ง การรวดสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดของผู้เสียสารด้านระเบิดอังกฤษได้นำไปสู้การตั้งข้อสันนิษฐานว่าลดบรรทุกขันดังกล่าวอาจจะบุมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสำนักข่าวบีบีซีได้เผยแพร่ภาพเหงื่อขนาดน้อยหลำหนึง่งได้เล่นเข้ามาใกล้กับตอมอของขวบกว่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นในเซียววินาทีโดยผู้เสียสารของอังกฤษยังกล่าวอีกว่า ยูเครนเองก็มีโดรนลาดตะเวนและโจมตีทางทะเลด้วยและเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาผู้นํายูเครนก็ได้ประกาศว่าจะเดินหน้ายืดคืนแคว้นไครคเมียกลับคืนมาให้ได้ถ้าหากการโจมตีขั้วเคิดในครั้งนี้เป็นฝีมือของทางยูเครนแท้ก็จะถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติการที่ท้าทายหลายที่สุดครั้งหนึ่งนับตั้งแต่ที่สงครามได้เปิดงรากขึ้นโดยขั้วเคิดแห่งนี้มีความยาว19กิโลเมตร และเป็นขวดที่ยาวที่สุดในทวีปยุโรปที่เชื่อมต่อแคว้นไครเมียกับเมืองครัสเนลดาของทางรัสเซียนอกจากนี้ก็ยังเป็นเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหารและขนส่งอาวุธยุธโทโธปกรณ์ไปให้กับทางทารรัสเซียที่ยุ่ทางตอนใต้ของประเทศยูเครนอีกด้วยโดยขวแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นภายหลังที่ทางรัสเซียได้เพิ่มดินดแดนแควนไครเมียเข้ากับรัสเซียในปี2014 โดยใช้งบประมาณสูงถึง2แสนสองแสนพันล้านลูโบต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐโจบไบเดนก็ได้ออกมาให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยเพิ่มเติมแก้ยุเคเนเพื่อฮับมือกับทางรัเสเซียนอกจากนี้ยังจะประสานงานกับบรรดาประเทศพันธมิตรเพื่อให้รัเสเซียสดใสาการก่ออาชญากรรมสงครามและการกระทำที่โหดไหีย สัญญาณความเค้งตืงของสองครามระหว่างรัสเซียและยูเครนก็คือการเคลื่อนไหวของผู้นําเบลารุสประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเซนโกหลังจากที่เบลารุสและรลัสเซียเห็นดีในการจัดตั้งกองกําลังห่วมเพื่อหับมือกับสถานการณ์ในเขตชายแดนด้านตะวังโตกของประเทศโดยกองกําลังทหารของเบลารุสและรัสเซียเริ่มห่วมพลกันเมื่อท้ายอาทิตย์ที่ผ่านมาภายหลังที่มีการโจมตีขัวเคริร์ส และผู้นําเบลารุสยังก้าวอีกว่าประเทศในยุโรปบางประเทศเกลียดการโจมตีเบลารุสแต่โบได้มีการเปิดเผยหลักฐานเพื่อย,ยืนยันคาอ้างดางก่าวก่อนหน้านี้เบลารุสได้ลงประสามาติยกเลิกสถานะประเทศปลอดนิวเคลียร์และเป็นการเปิดทางให้เบลารุสสามารถติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความกังวลใจให้กับบรรดาประเทศต่างๆโดยเฉพาะแม้ประเทศยุโรปเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านผู้ชมมาคลิปของเฮาก็อย่าลืมกดปุ้บทต,ตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ่องของเขาในการสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เฮานาเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย,เลยสำหรับมูนี่สบายดี